เก็งโจทย์น่าออกคณิตประยุกต์นะครับ1และ 2 ข้อที่2นะครับวันนี้เป็นบทของเมทริกซ์นะครับอันนี้เป็นข้อสอบจริงนะครับเมื่อปี 67 เป็นข้อคณิต1เนาะเป็นบทเมทริกซ์นะครับข้อนี้เขาบอกว่าให้ A เนี่ยครับเป็นเมทริกซ์นะครับ1 1 3 2เนาะแล้วก็ B เนี่ยเป็นเมทริกซ์ลบ2 1 3 4นะครับถ้าเกิดว่านะครับเมทริกซ์ x เนี่ยเบ้าหน้าเบ้าใจแบบนี้ครับคือเป็นตัวแปรเนาะ A B C D ติดตัวแปรไว้นะครับซึ่ง x เนี่ยเป็นเมทริกซ์ที่สอดคล้องนะครับกับสมการสมกึกนี้ A คูณเมทริกซ์ x เท่ากับเมทริกซ์ B โดยที่ A B C D เป็นจำนวนจริงนะครับ โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้ว 2a บวก b บวก c บวก d คืออะไรนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะหาข้อนี้นะครับย้อนกลับไปคำถามสิ โจทย์ให้เอาสมาชิกใน x มาบวกกันใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราต้องอย่างน้องต้องจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรู้ว่าเฮ้ยสมาชิกใน x คือ a b c d คืออะไร ซึ่งแน่นอนครับเขาให้เงื่อนไข x x เท่ากับ b มาต้องใช้อันนี้แน่นอนนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปทำเนี่ยพี่ขอทวนความรู้อย่างหนึ่งครับ ถ้าสมมุติว่านะครับน้องมีเมทริกซ์ A นะครับแล้วน้องเอา inverse ของมันนั่นคือ A inverse เนี่ยหรือ A กำลังลบ1เนี่ยมาคูณกับเมทริกซ์ A แล้วมันจะกลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็คือ I นะครับไม่ว่าจะคูณทางซ้ายหรือคูณทางขวาเนี่ยทุกคนครับค่ามันก็ต้องเท่ากันใช่ไหมครับทีนี้บทเมทริกซ์เนี่ยน้องพี่เขาจะให้หา inverse ของเมทริกซ์หรือ inverse การคูณนั่นเองนะครับเฉพาะเมทริกซ์2คูณ2เท่านั้นไม่มี3คูณ3แล้วฉะนั้นพี่จะขอทวนอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะก็คือการหา inverse matrix ถ้าสมมุติว่าเมทริกซ์ A ในสมมุตินะครับ มีนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับคือ A B C D ใช่ไหมถ้าเกิดน้องพี่เนี่ยอยากจะหาเมทริกซ์ A inverse หาไงครับให้น้องทำไมเอ่ยให้น้องเนี่ยนะครับเอา 1 ส่วน det A ใช่ไหมอ่ะ1ส่วนด้วยตัวนี้ใช่ไหมครับ det A ใช่ไหมครับ det A หาไงครับคูณลง A คูณ D ใช่ไหมครับลบคูณขึ้นนะครับก็คือ B คูณ C นั่นเองเนาะ1ส่วน AD ลบ BC โอเคไหมครับพี่ย่อให้แล้วกันเนาะเผื่อไม่เห็นนะครับจากนั้นน้องพี่ก็คูณกับอะไรครับคูณกับเมทริกซ์ที่เกิดจากการทำไงสลับที่ตรงสมาชิกเส้นแทงมุมหลักนะครับ A กับ D สลับกันครับทุกคนครับเป็น D กับเป็น A แล้วสมาชิกที่เหลือใส่อะไรครับใส่ลบลบ C แล้วก็ลบ B นั่นเองอันเนี้ยคือการหา inverse เราต้องรู้ตรงนี้ก่อน 1 ความรู้หา A inverse และนะครับการหา A inverse ทำยังไงนะครับอ่ะฉะนั้นต่อเลย ทีนี้พี่ก็เริ่มจากเงื่อนไขตรงนี้ครับไอ้เจ้า AX นะครับทำไมมันย้ายไปตรงนี้ล่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้า AX นะครับเท่ากับอะไรครับเท่ากับ B อ่ะจากตรงนี้เนาะพี่เลื่อนมานะทำพี่ทำเลยนะเนื่องจากนะครับเรารู้ว่าเฮ้ย A คูณเมทริกซ์ x เนี่ยเท่ากับเมทริกซ์ B เราอยากจะรู้เมทริกซ์ x ใช่ไหมครับพี่ก็เลยจัดการครับเอา A inverse คูณทั้งสองข้างได้ทีนี้ข้อควรระวังก็คือน้องคูณทางซ้ายฝั่งซ้ายใช่ไหมครับน้องต้องคูณทางซ้ายของฝั่งขวาเหมือนกันเพราะเมทริกซ์การคูณเนี่ยการคูณเมทริกซ์ไม่มีสมบัติการสลับที่โอเคไหมครับอ่ะพอคูณวันนี้เรียบร้อยครับ A นะครับตรงนี้ A inverse คูณกับ A ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ I โอเคปะ โอเคนะ กลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ I คูณกับ x นะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ A inverse เนาะคูณกับ B โอเคไหมครับ ทีนี้ทุกคนจ๋าไอ้เจ้าเมทริกซ์เอกลักษณ์ I เนี่ยเมื่อคูณกับเมทริกซ์อะไรก็แล้วแต่จะกลายเป็นตัวเดิม ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ x เท่ากับ A inverse คูณกับ B อันนี้คือสิ่งที่น้องจะต้องอะไรครับ จะต้องรู้เลยว่าเมทริกซ์เอกลักษณ์เนี่ยคูณกับอะไรย่อมได้ตัวเดิม โอเคไหมครับ จำไว้นะครับ คูณกับอะไรต้องได้ตัวเดิมนะ โอเคนะ ฉะนั้นทุกคนครับเมทริกซ์ x คืออะไรลอกมาเลยครับ มันก็คือ A B C D ป่ะ A B C D ใช่ไหมเมทริกซ์ A inverse หาเลยครับ เรามีเมทริกซ์ A นี่ ถูกป่ะ ก็ 1 ส่วนอะไรครับ 1 ส่วน det A det A หาจากคูณลง1คูณ2ใช่ไหม ลบคูณขึ้นนะครับ3คูณ1นั่นเองอ่ะ3คูณ1เสร็จแล้วน้องก็สลับที่สมาชิกตรงนี้นะครับ จาก 1 2 ก็กลายเป็น 2 1 แล้วสมาชิกที่เหลือน้องใส่ลบเลย โอเคไหมครับ ส่วนเมทริกซ์ B ลอกมาครับลบ2 3 1 แล้วก็ 4 โอเคปะตรงนี้ไม่งงใช่ไหมอ่ะเรียบร้อยทุกครับ เราทำต่อ ฝั่งซ้ายลอกมาครับ A B C D โอเคไหมครับ อันนี้ 1 ส่วนด้วย2ลบ3คือ 1 ส่วนลบ1จากนั้นแล้วนะครับ พี่จะขอเอาลบ1เนี่ยตรงเนี้ยคูณแจกเข้าไปที่ตัวหน้าได้ไหมได้เนาะงั้นพี่คูณเลยนะ เพราะ1ส่วนลบ1ก็คือลบ1ใช่ไหมครับใช่อย่างงั้นทุกคนจ๋ามันก็จะกลายเป็นลบ2เนาะลบคูณลบตรงนี้เป็นบวกใช่ไหมครับ แล้วลบคูณลบตรงนี้ก็กลายเป็นบวกอีกตัวหนึ่งแล้วก็ลบ1ใช่ไหม แล้วก็คูณกับลบ2 3 1 แล้วก็4โอเคปะฉะนั้นทุกคนครับ อันนี้ลอกมาเหมือนเดิม A B C D ฝั่งขวาน้องก็คูณกันแบบเมทริกซ์นะครับ แถวนี้คูณหลักนี้ใช่ไหมครับ อ่ะคูณเลยลบ2คูณลบ2ก็กลายเป็น 4 บวกกับ1คูณ3เป็น 3 ใช่ไหมครับ ต่อไปตำแหน่งนี้ก็เอาแถวที่ 1 คูณหลักที่2ลบ2คูณ1แน่นอนครับลบ2 1คูณ4ก็กลายเป็นบวก4 3ลบ1คูณตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะ3คูณลบ2แน่นอนครับลบ6นะครับลบ3คูณลบ1เอ้ยลบ1คูณ3ก็กลายเป็นลบ3แล้วสมาชิกตัวสุดท้าย3คูณ1เป็น3ใช่ไหมครับลบ1คูณ4เป็นลบ4ทีนี้น้องคิดเลขครับ ฝั่งซ้ายลองเหมือนเดิมนะ A B C D ใช่ปะ ฝั่งขวาครับ4บวก3เป็น7ใช่ไหมอันนี้เป็นลบ9เนาะลบ2บวก4เป็น2 3ลบ1ลบ1ไอ้3ลบ4ลบ1ทีนี้คุณครับการที่เมทริกซ์2ตัวเท่ากันเนี่ยแน่นอนมิติต้องเท่ากันแล้วซึ่ง2คูณ2มิติเหมือนกัน ทีนี้เราก็จับสมาชิกตำแหน่งที่ตรงกันเนี่ยทุกคนครับจับเท่ากันเลยนี่ แล้วก็จับเท่ากันเลยนี่ นี่ และสุดท้ายครับผมตัวนี้กับตัวนี้ นั่นหมายความว่านะครับ A คือ 7 B คือ 2 C คือลบ9แล้วก็ D คือลบ1จบครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากรู้ 2A บวก b บวก c และบวก d เนาะ2คูณ a ก็2คูณ7บวก2 c ก็บวกลบ9เนาะแล้วก็บวกลบ1นะครับสุดท้ายที่สุดคำตอบจะกลายเป็น6ทุกคนครับถ้าน้องคิดเลขไม่ผิดนะครับเลยตอบช้อยข้อที่4แล้วก็เป็นเกรดที่น้องจะได้เทอมนี้ด้วยครับเกรด4นั่นเองโอเคไหมอันนี้เป็นข้อสอบจริงนะทุกคนครับค่อยๆฝึกฝนแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังทำไม่ได้หรอกหรือบางคนอาจจะยังไม่แม่นเนื้อหานะครับไม่เป็นไรเรากลับไปทวนเนื้อหาแล้วก็ลองกลับไปทำอีกรอบหนึ่งแล้วน้องจะดีขึ้นแน่นอนแรกๆคนครับพี่ก็เป็น จับเวลาทำข้อสอบหรือแม้กระทั่งทำฝึกทำโจทย์ใหม่ๆมันทำกันไม่ได้หรอกเพราะอะไรครับเพราะวิชาเลขต้องฝึกฝนตนเองจึงจะเกิดทักษะโอเคไหมครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์บอกต่อกดไลค์หรือเพิ่มบรรยากาศโปรดก็ได้นะครับสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างอยากพี่สอนอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างโอเคไหมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ